بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็แฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านนะครับพี่น้องน้องครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์พักผ่อนสบายๆนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนเหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆเราก็จะข้ามปีใหม่สากลไปแต่สำหรับปฏิทินอิสลามวันนี้วันที่แปดรอบีอุลซานีนะครับก็ถือว่าเราเพิ่งเข้ามาในช่วงของปีใหม่อิสลามได้สัก สองสาม เดือนเท่านั้นเองหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่เหมาะกับวันหยุดเป็นหัวข้อที่นะครับผู้ที่เป็นภรรยาก็ดูแล้วก็ไปถามสามีนะครับว่าเอ่อเธอทำได้อย่างนี้ไหมคนเป็นสามีก็มาดูแล้วก็ดูว่าข้อไหนที่เรายังขาดก็จะได้คุยกันนะครับนั่นก็คือหัวข้อที่ว่าเจ็ดอย่างที่สามีต้องรับผิดชอบเป็นอามานะห์เลยพี่น้องที่จะต้องรับผิดชอบผมเองมีภรรยาคนที่ดูมีภรรยาหลายคนไม่ใช่มีภรรยาหลายคนนะหลายคนที่ดูมีภรรยาแล้วก็ภรรยาเองก็มีสามีอ่ะมาไตร่ตรองกันว่าเจ็ดข้อนั้นมีอะไรบ้างข้อแรกเลยพี่น้องข้อไอ้บทความนี้ไอ้เนื้อเรื่องนี้ผมเอามาจากของอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขอาจารย์มุสตาฟาเนี่ยนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชอบพูดมากเลยเรื่องเกี่ยวกับสามีภรรยาให้เกิดความรักปรองดองในครอบครัวก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มุสตาฟาณวันที่นี้นะครับด้านอาหาร พี่น้องเป็นหน้าที่ของผู้ชายนะครับที่จะต้องไปหาเงินหาทองมานะครับแล้วก็ให้อาหารกับภรรยาคือภรรยาชอบอะไรเราชอบอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็ให้เงินภรรยาไปซื้อไม่ต้องไปซื้อเองก็ได้แต่ต้องเป็นเงินเรานะครับและให้ภรรยาไปซื้อนะครับเราชอบแกงไก่ภรรยาชอบแกงเนื้อก็วันนั้นมีทั้งเนื้อทั้งไก่ก็ว่ากันไปนะอันนี้สำคัญที่สุดเพราะมันเป็นปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตอย่างที่สองเลยพี่น้องเสื้อผ้า นะครับเป็นหน้าที่ผู้ชายเลยนะครับที่จะต้องหาเสื้อผ้าดีๆนะครับแต่พอหาดีๆภรรยาไม่ชอบอีกก็คือพาภรรยาไปมีงานมัสยิดก็ดีหรืออะไรก็ดีเดินควงคู่ภรรยาเธอชอบชุดไหนสีดำสีแดงอะไรก็ให้ภรรยาเลือกแล้วเราก็จ่ายเงิน อย่างที่สาม ที่อยู่อาศัยนะครับบ้านช่องบอกแล้วนะครับบ้านที่ดีไม่ต้องใหญ่แต่เป็นบ้านที่สะอาดภรรยาก็จะดูแลภายในบ้านแต่เราต้องหาบ้านจะเป็นทาวน์เฮาส์ดีๆหรือจะอยู่กับบิดามารดาเดิมแล้วก็จัดนะครับพี่น้องสามอย่างนี้เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตอย่างที่สี่ก็คือยารักษาโรคซึ่งอาจจะไม่จำเป็นถ้าเราไม่มีโรคนะครับแต่สามอย่างนี้เป็นสิ่งแรกเลยและอีกสี่อย่างล่ะอ่ามาดูอีกสี่อย่างอันนี้เป็นปัจจัยเลยนะครับทีนี้สี่อย่างเป็นองค์ประกอบ อย่างที่สี่ก็คือค่าใช้จ่ายประจำวันต้องรู้เลยครับผู้เป็นสามีนี่ต้องรู้เลยว่าภรรยาจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมีสองอย่างที่เราควรจะทำทำได้หนึ่งรายเงินเดือนทั้งหมดไว้กับภรรยาแล้วเราเบิกภรรยาไป นะครับอันนี้ก็ลำบากบางทีต้องเม้มนะเป็นข่าวเห็นไหมนะฮะเป็นเม้มเม้มเม้มมดกัดมดปลวกอะไรนะไปกินหมดเลยเพราะฉะนั้นภรรยาต้องใช้จ่ายวันละเท่าไหร่ค่าอาหารเท่าไหร่ค่าลูกเท่าไหร่ค่าอะไรต้องให้เพียงพอนะครับต้องให้เพียงพอแล้วเหลือเอาไว้นี่เป็นหน้าที่ผู้ชายหน้าที่ของสามีอย่างที่ห้าพี่น้อง อย่าทำอย่างนี้นะครับอย่าตบภรรยาอย่าทำร้ายภรรยา ถึงแม้ว่าในหลักการอิสลามเนี่ยสามารถที่จะตีภรรยาได้แต่ไม่ใช่ตบนะฮะอาจจะตีตีตัวตีอะไรแต่ไม่จำเป็นต้องใช้พูดกันก็รู้เรื่องแล้วพี่น้องนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาพูดกันก็ก็น่าจะเพียงพอแล้วโดยเด็ดขาดนะพี่น้องประเภทตบภรรยาที่เป็นข่าวอย่างนี้ เราเป็นผู้ชายเราเป็นมุสลิมทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าสามีคนไหนเคยทำอย่างนี้กับภรรยาเนี่ยต้องตวัดตัวเลยนะครับแล้วก็ขออภัยกับภรรยาแล้วบอกยืนยันว่าจะไม่ทำอีกนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นปัญหาเลยอย่าหนีภรรยาไปนอนที่อื่น นะครับถ้าเกิดว่าทะเลาะกันนะครับแล้วออกจากบ้านโอเคแยกห้องไม่เป็นไรนะครับหรือว่านอนคนละเตียงไม่เป็นไรแต่ถ้าออกจากบ้านครั้งที่หนึ่งมีครั้งสองสามสี่ตามแล้วความและสองอย่างเนี้ยมันจะทำให้สามีและภรรยาคู่นั้นคงต้องแยกกันอยู่แล้ว นะครับอาจจะต้องเลิกลากันด้วยสาเหตุนี้แหละครับ นะครับและสุดท้ายที่ไม่ควรทำก็คืออย่าด่าทออย่าด่าภรรยาดุได้เตือนได้แต่อย่าด่านะครับอย่าด่าเพราะนั้นเจ็ดข้อนี้สำคัญมากทั้งเจ็ดข้อสามข้อแรกเป็นปัจจัยนะครับปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิตถือว่าเป็นปัจจัยสี่เราตัดยารักษาโรคออกไปถ้าไม่มีโรคก็ไม่ต้องแต่อีกสี่ข้อหลังเป็นสี่ข้อหลังเป็นองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่จะต้องไม่เกิดขึ้นกับชีวิตครอบครัวนะฮะระหว่างสามีกับภรรยานะครับวันนี้ก็ฝากพี่น้องและพี่น้องควรกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพราะอันนี้จะต้องไปให้ทุกคนได้รับรู้นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วต้องปรับปรับปรุงตัวคนที่ยังไม่ครอบครัวยังไม่มีครอบครัวก็ต้องเตรียมตัวไม่ให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์